ส่วนตัวคุณบวรศักดิ์แล้วผมเบื่อคุณมากๆคุณก็ไม่ได้ต่างกว่าวิษณุเครืองามเลยแม้แต่นิดเดียวคุณแต่งตัวซะหล่อผูกหูกระต่ายเพื่อให้ตัวคุณโดดเด่นในสภาคุณมีแต่ความหล่อแต่สาระคุณเนี่ยไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่แต่คุณมีชัยฤชุพันธ์วิษณุเครืองามมาถึงคุณบวรศักดิ์เป็นเวรกรรมของประเทศไทยที่มีเนติบริกรอย่างคุณและพรรคพวกคุณประเทศชาติมันถึงได้พายเรืออยู่อย่างอ่างอย่างนี้ล่ะทุกวันนี้ที่ประเทศไทยเป็นอย่างนี้อยู่นี่ก็เพราะฝีมือพวกคุณสามคนมีชัยฤชุพันธ์วิษณุเครืองามและบวรศักดิ์อุวรรณโนไม่ว่าเรื่องใหญ่ต้องแก้รัฐธรรมนูญหรือการทำประชามติให้ตรงไปตรงมาในฐานะที่คุณเป็นที่ปรึกษาผมยกตัวอย่างให้ฟังครับท่านผู้ชมครับคุณบวรศักดิ์ครับคุณเป็นที่ปรึกษาประธานกสทชนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ <coughs> ทั้งที่คุณรับทราบรู้อยู่แก่ใจว่านายแพทย์สรณะคุณสมบัตินั้นไม่ครบตามการตรวจสอบของวุฒิสภาชุดที่แล้วเพราะกรรมาธิการวุฒิสภาเขามีการพิจารณาทำเรื่องนี้นายกอุ๊งอิ๊งก็เก็บเรื่องนี้เข้าลิ้นชักคุณยังหน้าด้านไม่นำพานะพานายแพทย์สรณะไปพบอนุทินทั้งที่สรณะนั้นเป็นประธานเถื่อนลำพังปัญหากสทชคุณก็ไม่กล้าทำและคุณเสือกมาแก้ปัญหาเรื่องอธิปไตยเรื่องพรมแดนได้ยังไงคุณกวาดบ้านคุณให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่คุณจะไปเสือกเรื่องของชาติบ้านเมือง